บิงบิงอยู่ไหนนะ บิงบิงมากินนมแล้ว มาเร็ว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 กระโดดขึ้นมาเร็วมาเร็ว อือหือ หือ ทำยังไง กินเอง อ้าวหก นมหกแล้ว กินเองไปเลยว้าย บิงบิงมันหกแล้วลูก มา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  อืม โตแล้วยังให้แม่ป้อนอีก กินเองได้แล้ว ทีนี้กินอิ่มก็จะมีแรงสวบแม่แล้วนะคะ อิ่มแล้วเหรอลูก โอ้ ยังไม่ถึงครึ่งเลย ยังไม่ถึงครึ่งเลย ดู เอาอีก เอาทีบ <laughs> มิงมิงอิ่มแล้ว บิงบิงหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยเร็ว เอานั่นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมสวบแม่แล้วอิ่มแล้วก็สวบเลยว้ายไปไหนลูก ไปเล่นอะไร จะไปเล่นอะไรต่อหึ เตรียมเตรียมไล่สวบแม่ นั่นไงนั่นไงนั่นไง สวบแม่แล้วหนึ่งสวบแม่แล้วชอบสวบจังเลยหืม เด็กดื้อ บุ้ย อืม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  อืม มาอยู่นิ่งๆมาอยู่นิ่งๆตรงนี้ โอ้ยโอ้ย อืม เงียบ เงียบ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ไอ้อู้หูอู้หูอู้หู อิ่มแล้วก็ห้าวเลยเชียว อือหืออือหืออือหือ ฮะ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  แมวเป้า แมวเป้า อุ้ยแมวเป้า แมวเป้ามันร้าย